ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคน ก็ผ่านไปนะครับ เรียบร้อย นะ สำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะ อันนี้เป็นชุดโครงสร้างนะครับ ชุดโครงสร้างสองตัวบนล่าง นะครับ <coughs> ก็ผ่านนะครับ อันนี้ของงวดก่อน ไม่ได้ว่าเน้นในตัวนี้นะ อันนี้ ว่าอันนี้มันเป็นเลขตัวเดิมมีอยู่ ออกที่อะไรนะแปดเจ็ดใช่ไหม กับ แปดเก้าเก้าแปดนั่นแหละนะ คือซื้อยังไงก็ได้นะครับ ให้อยู่ภายในนี้นะ มันเป็นตัวเลขเยอะพอสมควร แต่ย้ำนะ ย้ำเสมอนะครับว่า ซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะ ถ้าใครเล่นชุดนี้เนี่ย ได้บนล่างนะครับ จะเห็นว่าบนบวกล่างนะครับ บนบวกล่าง แต่ถ้าเกิดท่าน ที่แคปหน้าจอไว้ตั้งแต่ตอนที่เห็นตอนแรกๆก็จะไม่เห็นอันนี้นะ เพราะว่าอันเนี้ยผมลงก่อนหวยออกประมาณสี่วันห้าวันหกวันนี่แหละ หลังจากที่ นั่งวิเคราะห์นะครับ นั่งวิเคราะห์นั่งคำนวณ ออกมาคิดว่าตัวเลขนะครับ น่าจะออกเป็นเลข พี่น้อง หรือ เลขตัวแทนนะครับนะก็ได้ชุดนี้มา ถามว่าเอ้ยโอ้โน่นนี่เนี่ยมันเยอะจังเลยตัวเลขก็เลขชุดนี้นะครับผมก็อธิบายไปแล้วว่าเลขชุดนี้ก็เอามาจากนี่แหละเนี่ยสามสี่เอามาจากนี่ก็คือเลขพี่น้องมันมันมันมีอยู่ในมัน ในนี้มันมีแค่นี้นะครับ ก็สามสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะหกเจ็ดเจ็ดหกอยู่ไหนอยู่นี่เห็นไหม แปดเก้า อยู่นี่แล้วที่เหลือเนี่ยมันมันไม่ใช่เลขพี่กับน้องแล้วไง แล้วก็ อ่าถ้าเกิดมันไม่ออกเลขพี่น้องหมด <coughs> มันจะออกเลขตัวแทนก็เก้าสี่สามแปดอ่าพวกนี้มันจะมาประมาณสิบชุดครับนะ ก็โอเคนะ ไอ โครงสร้างนะครับของเรา ท่านที่ติดตามมานานก็จะรู้ดีนะครับ แต่ถ้าท่านที่เข้ามาเจอใหม่ก็จะบอกโอ้ยมันเยอะเกินไปมันซื้อไม่ไหวก็อย่างว่าแหละนะอันนี้เลขติดบนล่างสองห้าหกแปดก็เลขแปดนะวันนี้โอเค <coughs> เห็นไหม อันนี้นะก่อนที่จะไปสรุปเนี่ยอ่าก็คือคลิป ตอนแรกๆเนี่ยจับตัวเลขอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอไปทำไปทำมาแล้วนะ อันนี้ มาสองถึงสามตัว ก็คือมันมาแค่สองตัวนั่นแหละก็คือเพราะว่าเขาหามนะครับ เลขวิ่ง เห็นไหมสองสามหกเจ็ดแปดเนี่ยติดเลขวิ่งทั้งนั้นมาแค่เลขแปด นะครับ อ่าสูตรนี้ก็มาสองสามตัวเหมือนกันก็มาแค่ นี่ เพราะว่ามันเป็นเลขหามนะครับ อ่ามาสองสามตัวสูตรหนึ่งมาสองสามตัวสูตรสอง เลขวิ่งนะครับ อันนี้ไม่รู้นะ ใครได้แคปหรือใครได้เห็นหรือเปล่านะครับ ชุดสรุปล่าง ก็คือล่างอย่างเดียวสรุปล่างอย่างเดียวนะครับ เจ็ดแปดห้าแปดห้าเจ็ดก็คือตัวนี้ชุดกันก็คือชุดนี้นะครับมันก็ถือว่าโอเค นะ อันนี้อะไรเด่นอ๋อเลขเด่นบนสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวกัน อันนี้เป็นชุดสรุปชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ เห็นไหม ไป <coughs> ก็คือนะ ไม่คิดว่านะครับ นะ มันมันออกเลขพี่น้องก็จริงแต่ไม่คิดว่ามันจะหามอีกงวดก่อนมันเป็น หก ใช่ไหมใช่ไหมหกเก้าหกหรือเปล่าหกเก้าหก ใช่ไหมมันหาม นะครับงวดนี้มันมันดันมาเป็นแปดเก้าแปดอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า อ่าตามหลักตามสถิติมาแล้วมัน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 ไม่น่าจะหามต่อนะครับ ผมก็เลยเนี่ยไปชุดเน้นมันก็มีอยู่สี่ชุดนะครับพวกนี้เป็นชุดรอง นะ งวดก่อน อ่าหกเก้าหกนี่ผมก็ให้ไปตัวนี้หกเก้าเจ็ดนะครับถ้าใครจำได้นะถ้าใครจำได้นะงวดก่อน ให้ไปหกเก้าเจ็ดมันออกหกเก้าหก งวดนี้ให้ไปแปดเก้าเจ็ดมันออกแปดเก้าแปดนะมันมันเล่นตลกกับเรามากนะแต่สองตัวก็ยังมาอยู่ นะครับ แปดเก้าเก้าแปดนะ สองตัวบนนะเป็นสี่ชุดเจ็ดแปดแปดเก้าก็คือผมจะ เน้นไปที่เลขพี่น้องนะครับเจ็ดแปดแปดเก้าหรือถ้าเลขพี่น้องไม่มามันก็จะเป็นเลขตัวแทนก็คือสองเจ็ดกับสามแปด นะครับมันจะเป็นอยู่สี่ชุดแบบนี้ อ่าสำหรับเลขล่างเห็นไหมเลขล่างก็ไอชุดที่สรุปไปนั่นแหละที่ผมเอามานะแต่ ชุดสรุปล่างของเรามันก็มีเลขหกตัวชุดนี้แหละ ไหนนะ อ่านี่เห็นไหม ชุดบนนี้ก็คือชุดเน้นก็คือพวกห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดแปดนะครับห้าเจ็ด ห้าแปดเจ็ดแปดก็คือไปไปไปมันไปเป็นชุดเน้น อันนี้เป็นชุดกันนะครับมันก็ ถ้าเอาตรงๆนะมันก็หลายตัวพอสมควรเพราะว่าผม ผมไม่ได้ปักหลักนะครับ ในปักหลัก นะสูตรปักหลักมีเยอะแยะนะครับหลายๆท่านหลายๆอาจารย์หลายๆช่องเขาก็ทำกันอยู่นะ อ่าหลักสิบล่างแปดสูตร ชนนะกี่ตัวก็ไม่รู้เอ่ออะไรก็ไม่รู้นะก็พี่น้องก็ไปไปจับหลักเอาอีกทีนึงพูดง่ายๆนะแต่ผมไม่ได้ปักหลักผมจะเน้นไปอ่าที่การ วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์มากกว่าเออความน่าจะเป็นมันน่าจะออกเป็นเลข พี่น้องนะเลขตัวแทนนะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็โอเคนะครับมันก็มีหลายๆอย่างหลายๆสูตรที่มัน โอเคอยู่ เราจะมาดูโครงสร้างกันนะ เนี่ยเนี่ยโครงสร้างตัวนี้งวดก่อนนั้นมัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้า ตัดออกเลขตัวเดิมออก เหลือสามสิบสามเห็นไหม มันก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น ทุกคลิปทุกคลิปนะผมจะเอาตัวนี้แหละมาลงแล้วก็ให้พี่น้องแคปให้พี่น้องดูเอ้ยถ้าไม่มีในนี้นะให้ลดลงนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค งวดนี้นะไหนๆมา ผมก็ทำมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ มันเขียนตัวใหญ่ไปมันก็เลยไม่เต็มจออันนี้เอาเอาแบบเต็มเต็มจอเลยเอา นะแคปหน้าจอนะครับ นะ เพื่อที่ว่านะครับจะนำไปเป็นข้อมูล งวดต่อไปนะครับงวดวันที่สิบหกนะ งวดนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้ายี่สิบห้าชุดนะครับ ยี่สิบห้าชุด มันมีเลขตัวเดิมอีกแล้ว อืม เลขตัวเดิมก็คือสองตัวนี้นะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเน้นให้ซื้อนะ อ่ะจากยี่สิบห้าชุด ใช่ไหมเราก็ตัดออกเสียสองชุดถ้ามันจะออกเลขตัวเดิมก็ก็ยอมแค่นั้นเองนะครับ มันมีเลขตัวเดิมอยู่ก็คือ แปดเจ็ดกับเก้าแปด แปดเก้าเก้าแปดแล้วมันเป็นเลขตัวเดิมอยู่แล้วล่ะนะ หรือ นะถ้าใครคิดว่า ตัวเลขไม่เบิ้ลอ่าเราก็ตัดเบิ้ลออกก็มีศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก นะ ศูนย์ ศูนย์อ่าเก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก แปด แปดนะถ้าเบิ้ลมันจะมีอยู่ห้าชุด นะครับ อย่าประมาทนะไอ้ศูนย์ ศูนย์นี่ นะเหมือน อ่าอันนี้อันนี้นะคุยไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยดีกว่า เหมือนเขาจะบอกเป็นในในนะครับ นะอันนี้ในความคิดส่วนตัวนะแต่แต่เราก็ต้องดูดูอ่าตัวเด่นตัวอะไรทีหนึ่งนะ เขาเขาหามมาสองงวดติด นะครับ เป็นเลขหาม นะ หกอ่าหกเนี่ย หกเก้าหกแปดเก้าแปดเนี้ย นะเขาบอกในในว่า งวดหน้านะครับ มีโอกาสจะเบิ้ลเพราะฉะนั้น นะผมคิดว่า อย่าเพิ่งตัดเลขเบิ้ลนะงวดนี้อย่าอย่าเลยนะครับอันตรายมากเลขเบิ้ล นะเพราะว่าเขาหามาสองงวดแล้วเลขพี่น้องก็ก็มามาแล้วนะครับ นะเหลือแค่เบิ้ลนะครับแปดแปดเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดหรือเปล่าศูนย์ศูนย์ก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่า มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง นะ ดูก่อนว่าตัวเด่นมันจะเด่นตัวไหน นะครับ ดูก่อนว่ามันจะมันจะเด่นตัวไหนอีกทีหนึ่ง นะ ก็ มีบางท่านก็ได้อยู่บางท่านก็ไม่ได้อย่างว่าแหละเนาะก็ไม่ว่ากันก็โอเคนะครับอันนี้ก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปไปตัดไปคัดเอานะ เดี๋ยวผมก็ก็จะทำผมเหมือนกันว่าเออความน่าจะเป็นของวันนี้นะแต่ หลักๆโดยก็ผมคิดว่านะตัวเลขน่าจะเบิ้ลนะครับ ถ้าไม่เบิ้ล แต่ แต่และมันก็มีแต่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 นั่นแหละ <laughs> นะ ถ้ามันมีสูตรมันมีสูตรของมันอยู่นะครับ ถ้าเลขพี่น้องมาพร้อมกันบนล่างนะครับให้ตามเลขพี่น้อง นะ ถ้าเลขพี่กับน้องมาด้วยกันบนล่างให้ตามเลขพี่น้อง นะครับหรือว่าเลขมาสิบแต้มให้ตามอะไรมันมันมีมันมีสูตรของเขาอยู่นะครับสูตรสูตรสำเร็จของเขาอยู่ นะ มันจะเป็น เลขตัวแทนก็ศูนย์ห้าหนึ่งหกนะครับงวดนี้ ศูนย์ห้าหนึ่งหกนะ เลขตัวแทนมีแค่นี้เอง ไม่มีสองเจ็ดสามแปดแล้วก็สี่เก้าไม่มีนะถ้าเลขตัวแทนมีแค่สองตัวนี้ นะครับ สังเกตนะครับงวดนี้ ตัวเลข ชุดโครงสร้างนะครับไม่มีเลข สอง สาม สี่นะ ไม่มีเลขสอง สาม สี่นะครับชุดโครงสร้าง เขาอาจจะไม่ได้เข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนที่ผ่านมาครับงวดนี้เขาอาจจะมาบนอย่างเดียวหรือว่ามาล่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้อง พี่น้องที่ติดตามอยู่ก็ก็รู้ดีนั่นแหละว่าถ้าตัวเลขมัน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  ไม่ถึงสามสิบเนี่ย มัน โอกาสที่มันจะมาแค่บนหรือมาแค่ล่างนั้น มีสูง นะถ้าถ้าเกิดมันเป็นสามสิบชุด ไม่เกินสามสิบห้าชุดนั่นน่ะนะโอกาสบนเข้าบนเข้าล่างมันสูงมากแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันเป็นแบบนี้ นะครับมันจะ มีโอกาสเข้าแค่บนหรือเข้าแค่ล่างนะครับ นะโอเคนะอันนี้ก็ให้ไปแล้ว มีตัวเลขที่ตรงใจบ้างไหม ไม่ตรงไม่ตรงหรือว่า <coughs> ตัวโน้นไม่น่ามาตัวนี้อะไรก็นะคอมเมนต์เข้ามานะครับพูดคุยกันได้นะครับไม่ว่ากันนะ ของผมไม่เน้นสูตรเน้นการการการวิเคราะห์การคำนวณแบบ อะไรอะนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ